You can try to smooth me.
ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ไปบ้านต้อนรับบ้านอากงผิงและพี่และคุณลุงของของน้องของน้อง ของน้องเบลของน้องโมโม ของ ของน้องน้องผิง ผิง แม่น่ะ แม่ทำนี้ให้นะค่ะคุณแม่ผิง เออเดี๋ยวพี่ส่งไปหาคุณพ่อนะ ผิงก็จะไปหาลุงไปหาลุงค่ะ อาผิง อาผิงมาแล้ว เอาแล้วอาผิงมาเธออีกเกณฑ์มา แม่ หรือ อาม่าครับจะหาอาผิงเถอะ อาผิงมาแล้ว อาผิง เดินทางเป็นยังไง สบายดีจังเลยค่ะพี่ชาย ดีจังเลยค่ะพี่ เอาอะไรมาหรือเปล่าน้องผิง หนักไหมผิง ไม่หนักเลยค่ะอาผิงสบายดีเลย พออาผิง อาม่าช่วยผิงถือโอ้ยห่วย อา อาผิงดีสุดๆเลยค่ะ ส่งน้องผิงมาด้วยนะเฮ้ยส่งผิงมาด้วย น้อง พ่อดูสิอาผิงอยากได้นี้มากที่สุดเลยผิง หนักไหมไม่หนักเลยค่ะคุณพ่อ เออจองไว้คนละห้องไว้เลย ผิงกับแม่จองห้องเดียวกัน แม่กับผิงเนี่ยจองห้องไว้แล้วนะ อ้าวทำไมชื่อขึ้นอย่างนี้ล่ะเนี่ย ห่วยเลย เลย โอเคส่งอาผิงไป อืมงั้นพี่จองห้องให้อา เตรียมให้อากงเตรียมเข้าบ้านเลยค่ะคุณพ่อ ไออากงเข้าบ้านเลย ไปอาม่าแล้วรีบเข้าบ้านเถอะ จำห้องให้น้องกงให้น้องผิงกับ กับและแม่ด้วยนะ แม่ก็เอ้ย เอ้ยพี่แสนเองให้ลูกให้หน่อยสิ เออเออแสนกันให้ แม่จองห้องให้น้องผิงหน่อยสิจองห้องให้น้องผิงเหรอ น้องผิงนอนห้องกับแม่ได้ไหมให้น้องผิงนอนกับแม่ น้องผิงก็ต้องนอนกับแม่อยู่แล้วสิ น้องผิงก็นอนกับม่า กับ โอ๊ยทำไมบันไดนี้ก็เกเรมากเลยบันไดนี้อยู่ไม่นิ่งเลย เฮ้ยแม่ดูสิบันได บันไดนี้ใครกล้าขึ้น อ่ะ นี่ที่นอนน้องผิง บ้านน้องผิง นะจ้า คุณพ่ออยากให้ดูห้องน้องผิง กระโปรงอาม่าหรือเอออะไร ทำไมบันไดนี้กระจอกแท้ กระจอกจัดบันไดนี้ บันไดมันก็สวยอยู่นะแต่ว่าบ้านมันสวย แต่อยากให้มันปรับปรุงบันไดปีนอะไรไม่ขึ้นเลย ชึบเออ น้องอาผิงเหรออะ อาผิงเออน้องผิงเก็บกระเป๋าไว้ก่อน แล้วจากนั้นผิงก็ไปอาบน้ำแต่งตัวนะลูกพ่อให้แต่งก็ทำตามพ่อ ยังไง ยังไงพ่อก็ให้อาผิงนั่งนี่อยู่ดี โอเคไหมอาผิงนั่งกับหนูนะคะ ดูอ้วนหน้าตาโผพ่อนั่งนี่ แม่และผิงก็ดีสุดๆเลย งั้นก็ให้ลูกๆมานี่สิ เดี๋ยวแม่เตรียมหาชุดให้น้องผิงใส่ก่อน มาที่นี่พอดีเลยแม่ซื้อชุดอะไรมาฝากให้น้องผิงแน่นอนเลย โอ๊ยห่วย น้องผิงชอบ เป็นกระโปรงชุด ไม่เอาอะผิงอยากได้ตัวนี้ผิงชอบ ห่วย ค่ะคุณพ่อพี่ ห่วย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  ห่วย อืมลุงผิง ชมพูเลยนะผิง โอ้ยแม่ดูสิให้ผิงใส่ ผิง ลูกผิงสวยมากเลยลูก เอาพี่พี่ลง แม่ขาผิงอยากกินค่ะ ผิงอยากกินอันนี้ค่ะ อืม งั้นเราอยากกับพี่เขาอ่ะ หลานน้องผิง โอ้คาวบอยในคาวบอยไปไหนพี่ ไป อันลือก็ต้อง อุ้ยพี่ผิงอยากไปเล่นนี้ค่ะ ไหนน้องผิง น้องผิงน่ารักหลาน ลูกแม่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 พาผิงไปเล่นนั้นได้ไหม ได้จะพาผิงเล่น ผิง มาให้เล่นโทรศัพท์ได้ เดี๋ยวผิงขอเล่นดีกว่า ผิงไม่ออกไปไหนเลยนะ เดี๋ยวลุง หาหลานดีกว่า เฮ้ยแสนไปหาหลานไหมเฮ้ยเสกไปเสกนะคะพี่เสกหาไหม ไปไปไปหาลูกเถอะ โอ้ยพี่ โอ้ยพี่ โอ้ยพี่ต้อมทำอะไรแบบนี้อาหลานเดี๋ยวลุงให้เล่นนะอาหลาน อ่ะลูกพ่อเดี๋ยวให้ หนูไม่ใช่ลูกค่ะหนูคือหลานค่ะลูกกับหลานเหมือนกัน iPad แท็บเล็ตลุงซื้อให้เลย แท็บเล็ตนะลุงซื้อให้เลยนะ เครสสวยมากเลย เอ้ยลุงโหลดเกมพวก Free Fire อาร์ โอ วี กับกับ Roblox ให้เล่นด้วยซากุระก็โหลดมาเล่นโทคาเลเวอร์ทิปโต ไปให้หนูน้องผิงเล่นนั่นแหละ น้องผิงก็จะเล่นแบบว่าเกม ผิงลุงเติม Robux ให้แล้วนะ ดีไหมดีจังเลยค่ะคุณลุง อันนั้นเห็น เล่นให้เลยเป็นเวลา เป็นเวลาให้ได้นะลูกสาว ดีจังเลยค่ะคุณลุง ดีจังเลยค่ะ เฮ้ย ไปเล่นโทรศัพท์ข้างในห้องดีกว่า <laughs> อันนี้ลุงก็เติมนี่ก็จะเป็นลุง เลิกเติม Robux ให้เขาดู เอื้อเอื้อขอโทษนะลุง